ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านที่รอคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปัดปั่นนำโชคนะครับวันนี้แอดก็จะพามา ดูเลขดับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลขดับในบรรดาที่ เลขดับที่น่าเชื่อถือก็ทยอยลงไปให้ครบแล้วนะครับ งวดนี้เป็นวันที่ 16 เดือน 7 นี้นะครับ36นี้นะครับเลขดับของ เลขดับลำดวน5นะครับ วันนี้ให้ดับ5นะครับสำหรับดับลำดวนนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็เอาอยู่นะครับ ดับบน5นะครับดับล่างคือ0นะครับ สำหรับ FC ที่รอคอยดูเลขดับเจ้านี้นะครับก็นำไปพิจารณากันได้นะครับ เรามาดูแนวทางเลขดับของอีกอาจารย์หนึ่งนะครับเป็นของปวัชรตาปีนะครับกลุ่มนักเลงหวยนะครับให้มาดับ0นะครับคือล่าง ดับ0ล่าง2สำนักแล้วนะครับที่รวมๆกันก็ประมาณ5สำนักแล้วนะครับดับ0นะครับ เอาไว้เก็งตามสูตรเอาไปตัดต้นทุนนะครับ0ไม่มาล่างนะครับ ก็นำไปพิจารณากันดูนะครับแท้หรือเท็จประการใดก็ ขออภัยโดยมาที่นี้นะครับก็เป็นแนวทางนำมาเสนอนะครับ เรามาเสนอเลขดับ เพราะว่า งวดที่แล้ว ก็ ยังดับอยู่นะครับเรามาดูแนวทางแอดโซยุนะครับ แอดโซยุนะครับให้มาแนวทางตัดต้นทุนนะครับ ดับบนดับล่างนะครับดับบนก็จะมี2 1 2 2 1 1 2นะครับ16 29 3 30 32นะครับ45 49 61แล้วก็มี67 74 76นะครับ แล้วก็จะมี85 87นะครับ แล้วก็จะมี90 94 03 58นะครับเลขบนนะครับเลขล่างก็จะมี0 1 0 5 1 0 1 6 2 7 2 9 4 7 4 9 5 0 5 6นะครับ6 1 6 5นะครับ72นะครับแล้วก็74 92นะครับ แล้วก็จะมีเลข94นะครับ38 83นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าเราผมเชียร์4774นะครับเลขล่างมาดับสโรยนะครับอ๋อ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เป็นความเชื่อนะครับถ้าเรามั่นใจก็ ซื้อตามไปเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจคือ มีคนทักมาแล้วว่าดับก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ มองหาเลขตัดต้นทุนนะครับเพราะว่าเราเก่งไปแล้วมันเยอะก็เอาเลขดับนี่นะครับเป็นตัวช่วยนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับของแอสโซยูนะครับ ก็ เลขบนก็ให้ดับนะครับ16นะครับ รวมมาแล้วนะครับรวมเลขดับ16นะครับ15ไม่ใช่14 1 16 20 29 32 36 42 45 54 61 70 74 86 87แล้วก็มี90 92 03 08 58นะครับเลขบน เลขล่างนะครับอันนี้น่าจะเป็นชุดสรุปของแอสโซอยู่แล้วนะครับ ก็มี01 09 1 10นะครับก็ นำมาเป็นแนวทาง นะครับแล้วก็จะมี25 29 41 47นะครับ แล้วก็54 56นะครับ65ว่า แอสโซอยู่ให้เลขดับ ค่อนข้างตรงกับเลขเด่นนะครับ ก็นำไปพิจารณากันได้นะครับ70 74 29 96นะครับ3883นะครับ สำหรับแอสโซอยู่นะครับชุดรวมแล้วนะครับชุดฟันธงแล้ว เรามาดูเลขที่ดับแม่นนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่างวดที่แล้วเอาอยู่นะครับสำหรับ เลขดับสายธารนะครับสายธารน้ำไหลน้ำใสนะครับก็ ค่อนข้างจะสูตรเลขดับจะเดินดีอยู่นะครับแต่เป็น องค์ประกอบในภาพรวมนะครับก็ งวดที่ผ่านมา2งวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่นะครับแต่ว่างวดนี้ผมไม่การันตีนะครับว่าจะดับอยู่ไหมนะครับเพราะมันตรงกับเลขดังอยู่นะครับ บนให้ดับ10นะครับแล้วก็60 22 72แล้วก็มี34นะครับ84นะครับ46 64นะครับ9 96แล้วก็46 08นะครับเลขล่างก็จะมี71 21 95นะครับ95แล้วก็มี57 07นะครับ16 69 33นะครับ เลข ก็ ประมาณนี้นะครับแต่ตรงกับเลขเด่นหลายเจ้าอยู่นะครับ อย่าง6996นี่ก็ ให้เด่นอยู่นะครับ ก็เด่นชนดับดับชนเด่นก็ พิจารณากันดูนะครับ จะมีเลขที่ผมชอบอยู่นะครับที่ 6996ไม่ออกนานนะครับแต่ว่า มันให้ดับ ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ อย่าเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางส่วน ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นแนวทาง นะครับ ก็ เรามาดูสถิติย้อนหลังนะครับที่ ของอาจารย์ท่านนี้ให้เป็นเลขดับ ครับก็เป็นเลขดับที่น่าติดตามนะครับ ก็ เลขออก58บนนะครับไม่มี58นะครับก็เอาอยู่ ส่วนล่างก็เอาอยู่นะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะครับที่ติดตาม เจ้านี้ไม่ใช่จะมีเลขดับนะครับเรามาดูเลขเด่นนะครับ เลขเด่นของเขาให้อะไรมานะครับ เป็นแนวทางให้สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ รอคอยติดตามรับชมรับฟังกัน นะครับ ก็มีแนวทางเลขดับเลขเด่นมาฝากกันนะครับ ชุดนี้ก็จะมีของ เลขเด่นก็จะมีของอาจารย์สายธารน้ำไหลเนี่ยนะครับ น้ำใสนี่นะครับก็ ผมก็นำเสนอคลิปทุกงวดไปนะครับ ชุดเด่นของเขาก็จะมี1กับ2นะครับ1กับ2นะครับ1กับ2 1กับ2นะครับใครที่ชอบก็นำไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่เลขดับนะครับ ก็มีเลขเด่นนะครับ แล้วมาดูอีกใบหนึ่งนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งว่า ให้เลขอะไรมานะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นดับนะครับดับล่างคือ7นะครับ7จะไม่มาล่าง งวดที่แล้ว5ไม่มาล่างนะครับเขาให้นะครับ งวดที่แล้วดับ5อยู่นะครับ ก็ เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ